ตรงนี้เป็นหอพระปรางน้อยนะครับ สร้างเมื่อ สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะครับ ประมาณนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของ พระกฤษณะนะครับ หรือ เทพผู้พิทักษ์ ปราสาทองค์ประธานนะครับ จุดด้านหน้าของเราที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ จะเป็น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูความสวยงามของบันไดทางขึ้นของปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็น เหมือน ที่พักนะครับ หรือว่าที่สำหรับถวายคบเพลิงนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ทุกชั้นก็จะมีแบบนี้ทั้งหมดทุกชั้นสองข้างทางนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีหนึ่ง จุดถวายคบเพลิงประมาณนี้เลยครับผม นี่คือ ขั้นแรกของบันไดทางขึ้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นชานพักนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสาสำหรับถวายคบเพลิงนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ แต่ละชั้นก็จะมี เสาหินนะครับสำหรับถวายคบเพลิงทุกชั้นนะครับ ซ้ายขวา ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นสะพานนาคราชช่วงที่สองนะครับ ก่อนที่จะเข้าในสู่ในตัวปราสาท เขาพนมรุ้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าในสู่ตัวปราสาทชั้นในนะครับผม ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นลายแกะสลักรูปดอกบัว แปดกลีบนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าสู่ปราสาทด้านในนะครับ พอเราผ่านประตู จากสะพานนาคราชช่วงที่สองนะครับเราก็จะเจอ สะพานนาคราชช่วงที่สามนะครับด้านหน้าของเราเป็น ปราสาทองค์ประธานนะครับผม นี่ครับผมณจุดนี้เป็นสะพานนาคราชช่วงที่สามนะครับ
มันคาดหวังไม่ได้อะ ใช่ใช่เดี๋ยวมันกลายเป็นฝันปีหน้า ให้เราออกมาเล่นไหน
ณจุดตรงนี้นะครับเป็นทับหลังนารายณ์ บรรทมสินธุ์นะครับเป็น ปราสาทองค์ประธานนะครับซึ่งมีความสวยงามมากครับผม ระหว่าง สะพานนาคราชช่วงที่สามนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับเป็น บรรณาลัยนะครับหรือจะเป็นเรียกอีกชื่อหนึ่งคือหอสมุดนะครับสำหรับ จุดที่สำหรับวาง พระคัมภีร์สำคัญสำคัญต่างๆในอดีตนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นบรรณาลัยนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าหอสมุดนะครับ สำหรับ ไว้พระคัมภีร์สำคัญสำคัญในอดีตนะครับของ องค์พระศิวะนะครับประมาณนี้ครับผมทุกคน ด้านหน้าของเราเป็นประธานปราสาทองค์ประธานนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมาก ตรงนี้เป็นหอพระปรางน้อยนะครับสร้างเมื่อ สมัยพุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับประมาณนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของ พระกฤษณะนะครับหรือ เทพผู้พิทักษ์ ปราสาทองค์ประธานนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูในโซนด้านในนะครับ ว่าจะมีความสวยงามประมาณไหนไปทุกคน ตามผมมาเลยครับ จุดด้านหน้าของเราที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ จะเป็น โคนนทินะครับ โคนนทิเป็นยานพาหนะของ พระศิวะนะครับผมประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับสวยงามมากครับ ตรงนี้จะเป็นศิวลึงนะครับ สำหรับ กราบสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ส่วนทิศที่ท่านทุกคนได้เห็นนะครับ เป็นทิศตะวันตกของ ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ตรงนี้เป็น พระวรุณทรงนาคนะครับจำลองนะครับ เทพผู้รักษาทิศตะวันตกนะครับ ทุกทิศของประตูทางเข้านะครับ จะมีเทพ ผู้ปกปักรักษาประตู ทางเข้าทุกทิศทุกทางนะครับ ของประตูปราสาทชั้นในนะครับ ผม ประมาณนี้เลย แต่ว่าณปัจจุบันนี้เห็นแต่รอย แกะสลักเหลือเพียงแค่ฐานรูปขาเฉยๆนะครับ ส่วนรูปองค์จริงน่าจะ เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ประมาณนี้ครับผมณจุดตรงนี้นะครับ จะเป็นประตูทางเข้า ทางทิศเหนือนะครับ ของตัวปราสาทชั้นในนะครับ หรือปราสาทองค์ประธานนะครับ นี่ครับมีความสวยงามมีความ สวยสดงดงามมากครับผมทุกคน ทุกจุดนะครับ ทุกจุดที่สำคัญนะครับ จะมีป้ายบอกว่าห้ามนักท่องเที่ยวปีนป่ายนะครับ ณจุดที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ จะเป็นพระกฤษณะ ประลองกำลังนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม จะเป็นเหมือนฐานทัพนะครับ รูปแกะสลักพระกฤษณะนะครับ ประมาณนี้ สวยงามมากครับ นี่ครับมาเที่ยวเขาเขาพนมรุ้งนะครับ ผมนี่มากี่ครั้งมากี่รอบ ผมก็ไม่เคยที่จะมีความเบื่อหน่ายนะครับ ยังคงหลงไหลในความสวยงามของปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเหมือนการเล่าเรื่องของศึกกุมภกรรณนะครับ ในครั้งอดีตนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับผม สวยงามมาก ว้าว นี่ครับผม นี่เป็นโคนนทินะครับ เป็นยานพาหนะของพระศิวะนะครับ นี่ความสวยงามมากครับตรงนี้นะครับเป็นภาพจำลองของพระพรหมนะครับ ทรงหงส์นะครับ พระพรหมนะครับ พระพรหมสีหน้า พระพรหมซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สร้างโลกนะครับ ประมาณนี้ครับ สวยงามมากครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณอินขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้คุณอินต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ